มาแล้วมาแล้วโบ้เลยสิแม่นแต่เลยตำบักหุ่ง พุ่นน่ะโบ้เต็มคุกเลยแท้เลยเนาะแท้เลยเนาะ จ้วกโบ้ ตำบักหุ่งใส่ครก แฟนคลับถามว่าตำบักหุ่งใส่อย่างไรใส่ครก <laughs> ว่าใส่ครกก็มีแบบว่าบ่มีบักพริก มีบักพริกมีอัน กระเทียม บักฮุง พุ่นน่ะโอ้หลายอย่างอยู่หิมะหิมะบัดที่นี่โบ้เราสมัยแต่เลยมีบักแข้ง มีบักแข้งพร้อมแล้วก็อัน มีสตอนอแรดพร้อมโบหิมะบัดที่เอาของไปเก็บก่อนแป๊บนึงโบยบัดที่นี่หิมะกินน้ำกันเลือดสมัยแต่เลย ตำบักฮุงอายขึ้นหวนหวนในข้าวโพด มีเบคอนทอดพร้อมเบคอนเบคอนทอดแลดีดขับสีตันแล้วก็ผักกาดแก้วหิมะบัดที่นี่ลุยพี่น้องลุยลุยมา มามาเบิ่งกันเบิ่งกัน มาสิมามาเบิ่งกันเบิ่งกัน ออกมาเบิ่ง ออกมาเบิ่ง มาเบิ่งว่ายายชมพู่สิกินอีหยังชอมือนี้โบ้ยเลยจะแม่แต่เลย แต่เอพี่น้อง วันนี้แต่พี่น้องสุขุสุขคนสบายดีกันบ่จ้าคอยก็สบายดีอยู่ Hello everyone, how are you? For me, I'm okay every day, every minute. Come enjoy papaya salad noodle spicy papaya with me have corn, have capsicum, have radish, have bacon, fried bacon and have lettuce. Come on, come on. มามามาซอยกันซอยกัน มาสิมามาซอยกันซอยกัน ออกมาซอย ออกมาซอย มาซอยตำบักหุ่งกับยายชมภู โบและสำคัญในชีวิตโชคดีจากพี่น้องสุขุสู่คน อ่า เลิศ เดี๋ยวปิดไฟก่อนมันคือแจ้งๆวะปิดให้มันมืดๆจักหน่อยเนาะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมาแล้วโบยแบบว่ามันแจ้งโพดมันเสียงสะท้อนเนาะ I turn off light because very very light, so this one is good because can see food good เห็นไหม Come and join me. Come on, come on. โบยเลยมันแต่ในโซ่ในบัตรที่นี่ ซ้อนอยู่ไหน อืมมีข้าวโพดด้วย corn corn เอาออกกันเดี๋ยวพวกเจ้าบ่เห็นพูดนะ พูดนะเนาะ เลือดสิแม่นแต่เลยนี่เป็นเบคอนทอด เบคอน คุยได้ปะทีนี้บ่คุยตำบักหุ่ง อืม อืม อืมแซ่บ เผ็ด It's very spicy. อืม So spicy but very good. อืม อืม Perfect. Eggplant มะแขง มะแขงคือ eggplant แล้วแบบนั้นนะ นี่ก็ นั่นมัน อันสตอนอแรด โบ้เลยจะไม่ได้เลย อืม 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 รส อืม แค่ก็สีกัน อืม พริกก็ไม่ได้เอาขวดออกเลย ตำทั้งขวดมันนะ มันแซ่บ มันหอมเลย ลองมาตำมันเด้อ ตำแบบพริกทั้งขวดอืม อืม อืม รส อืม So good. Very sweet. หวาน อืม รู้สึกสิมีบักนาวอยู่เลยบักนาวไปเลย เปียกบักนาว สิดูบักนาวโซ่เนี่ย นี่ก็ใส่มัน เปียกไม่ใส่ รู้สึกสิมีอยู่ เอาใส่อยู่ดิหาพอนี่นี่ ที่ดูบักนาวโซ่ เลิศ น้ำตะหมู อืม มันฮ้อน อืม อืมแค่สีกันเนี่ย อืม เผ็ด So spicy. But very delicious. Ooh, a lot of chili in here. อืม อืมตาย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  ตายแน่แน่ฉันต้องตายแน่แน่ เพราะมันเผ็ดไง อืมมันแสบ โอ้โห พูดนะ แข่งกับสตออืม อืม แซ่บ อืม รส รส อืม ไปทางเลย มันแซ่บมันเข้ากันค่ะ ตำหู โอ้น้ำตาแตกเลยโอ้โหเผ็ดเผ็ดเผ็ดทั้งเผ็ดทั้งส้ม นี่มาคุยน้ำตำหุงอืม อืม เบาเลยสมมติเลย ขี้แตกอีกแรง เบคอน เบคอนทอด มาเลย เอามาทอดกินแล้วกับตำหุ่งเบคอนมันแซ่บ เข้ากันคัก เบคอนที่ติดมันไหม หมูสามชั้นอ่ะ มาหั่นมาหั่นเป็นเบคอน แซ่บ มาทอดเนี่ยบ่